กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเด้อเนาะมาพ้อกับหวานใจอีกแล้วเนาะกับช่วงฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อเช้าหันกะ นิเคอิหุ้นเนาะมื้อเช้าค่ะ เข้าไปรอบแรกกับรอบ VIP เนาะพี่น้องเนาะไก่นั้นก็หวานใจกับบ่ได้ติดตามว่าเข้ารอบใดแด่เนาะ <laughs> เอาก็ไปปังกับหุ้นแล้วเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็สิมาปังกับฮานอยต่อเด้อก็ มื้อนี้ก็ อันฮานอยกับอาจารย์เพิ่นบ่ได้ไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อกะมื้อนี้หวานใจกะสิอนุญาตเนาะเอาอันตัวเลขเพิ่นนั้นมาให้พี่ให้น้องพร้อมเลยเนาะเพราะว่าบางท่านก็อาจสิบ่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อแล้วก็เนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกันออกไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อวาน ฮานอยก็เข้าแต่รอบเฉพาะกิจเนาะท่านใดที่เล่น รอบเฉพาะกิจก็สีโชคดีไปเนาะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเมื่อวานเนาะแต่ก็รอบอื่นๆก็บ่มาเลยบ่ฮู้ว่าไปลี้ทางไหนเนาะตัวเลขของหวานใจ <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาเฮงมาปังกับแนวทางฮานอยกันต่อเด้อแล้วก็มื้อนี้ก็ ขอให้เตกไปถึงหวยลาวเลยเนาะ ก็ อยากให้พี่น้องได้โชคได้ลาภกันนั่นแหละ จังใดก็อวยพรให้ทุกทุกท่านเด้อที่เข้ามาเนาะขอให้มีแต่ความโชคดีออกไปเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศก็สิแบบอบเอาแน่เนาะ ตื่นเช้ามาก็ แดดก็ออกตั้งแต่เช้าเช้าเนาะ แต่อาจารย์มื้อนี้เพิ่นก็ติดธุระสำคัญเนาะก็คือพาแม่ไป โรงหมอเนาะไปโรงพยาบาลเพิ่นก็เลยบ่ได้มาไลฟ์สดให้พี่น้องได้ ให้ตัวเลขพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิไปวางให้ในไลน์กลุ่มเนาะแต่ว่าหวานใจก็สิเอามาลงให้ในคลิป คือกับหวานใจได้ว่าเนาะบางท่านก็อาจสิยังบ่ทันได้อยู่ ในกลุ่มเนาะก็ฝากเลยเด้อท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มก็ สามารถ ทักเข้าไปตรงที่คอมเมนต์อันปะไว้เนาะพี่น้องเนาะหวานใจก็สิเอาเบอร์โทรของอาจารย์ให้ไปแอดไลน์เข้าไปหาเพิ่นได้เลยเนาะก็บอกว่า ขอเข้ากลุ่มนำอาจารย์แล้วก็หวานใจเนาะเพิ่นก็สิเอาเข้ากลุ่มเลยเด้อ กลับมาเบิ่งฮานอยมื้อนี้เนาะหวานใจเฮ็ดได้0กับ6เนาะแต่ว่าของอาจารย์เพิ่นให้3กับ4เด้อมื้อนี้เด้อก็ต้องแยกกันเด้อพี่น้องเด้อฟังดีๆเด้อ <laughs> จะน้อยผัดไปเอาของหวานใจไปปนกับของอาจารย์นะอันนี้ก็จะน้อยผัดไปลงกันหั้นนะเดี๋ยวหวานใจก็สิให้ตัวเลขของหวานใจก่อนแล้วก็หวานใจก็ค่อยสิบอกของอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด0กับ6เนาะหวานใจเฮ็ดได้0กับ6เด้อก็มี01 03 05 06แป๊บหนึ่งเด้อ เอาไว้ก็สิเป็นวัดเนาะแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้ก็เพราะว่า06กับ60มัน ไปลงเขียนไว้ว่าสองเทื่อเนาะ ฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด0กับ6เนาะก็มี01 03 05 07แล้วก็08เนาะพี่น้องเนาะ01 03 05 07แล้วก็08เด้อแล้วก็วิ่งลูด6เจาะ6ก็มี60 61 63 65แล้วก็69เด้อ60 61 63 65แล้วก็69เนาะ มื้อนี้หวานใจก็ให้0กับ6เด้อฮานอยเนาะก็ของอาจารย์ธนากรเพิ่นก็ให้3กับ4เด้อพี่น้องเด้อให้วิ่งรูด3แล้วก็น่าสิเจาะ4เนาะตามที่เพิ่นเคยเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี31อันนี้คือของอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อคือตัวเลขของอาจารย์เนาะ ก็มี31 34 37 แล้วก็ 38 เนาะ 31 34 37 แล้วก็ 38 เนาะ เจาะ 4 ก็มี 41 46 47 แล้วก็ 48 เนาะพี่น้องเนาะ 41 46 47 แล้วก็ 48 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อาจารย์เพิ่นก็ให้วิ่งรูด 3 กับ 4 แต่ว่าของหวานใจเฮ็ดได้ 0 กับ 6 เนาะพี่น้องเนาะ กะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ บ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ขอให้เข้าตัวเจาะตรงๆ เนาะ ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่าง จักรอบสองรอบก็ยังดีเนาะ กะเฮาก็รู้สึกว่างอยๆ กันไปหลายๆ รอบแล้ว หลายๆ อันมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็ขอภาวนาเด้อ ขอภาวนาให้แตก แล้วก็ขอให้ปังทั้งสี่หน่วยให้กับพี่กับน้องเนาะ ส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ หวานใจกะเฮ็ดเป็นหยัง เวลาที่หวานใจเฮ็ดอันฮานอย มันกะสิมีฮานอยอันพิเศษ เฉพาะกิจ ปกติ VIP เนาะ แต่เป็นหยังมันมักไปออกแบบฮานอยกาชาด ฮานอยพัฒนา ฮานอยอันที่ว่าบ่ได้อยู่ในจุดที่อันพี่น้องเล่นนะเนาะ ก็หวานใจก็งงว่าเป็นหยังคือไปออกกับ คือกันกับหวยลาวเนาะ หรือว่ามันสิแกล้งกันจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง <laughs> ก็ท่านใดที่มักในแนวทางฮานอยเนาะ ก็ลองไปแบบจิบไปจิ้มนั่นเนาะ ไปจิ้มเบิ่งอันที่หวานใจได้บอกเนาะ ก็สิมีฮานอยอันหยังก็ฮานอยพัฒนา ฮานอยกาชาด แล้วก็ฮานอยอันหยังก็ที่ฮานอยเนาะ ก็รวมฮานอยหมดทุกรวมอันฮานอยหั้นแหละ ท่านใดที่ว่ามักอันกับแนวทางฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันลองเบิ่งเด้อ กะมื้อนี้ก็ขอภาวนาให้แตกทั้งสี่หน่วยเนาะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางของน้องหวานใจ หรือว่าแนวทางของอาจารย์ ก็ขอให้เข้าตัวเจาะตรงๆ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันเบิดสุผู้สุคนเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปที่หวานใจเอาลงให้เนาะ ก็ บางมื้อก็อาจสิมีหลุดแน่แล้วก็บางมื้อก็อาจสิปังก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าแนวทางมันบ่เคยแน่นอนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่สามารถว่าสิฮู้ว่ามื้อใดที่แบบว่ามันสิปังหรือว่ามื้อใดที่มันสิหลุดเนาะอันนี้ก็เฮาก็ให้แบบตามที่เฮาได้เฮ็ดออกมาเนาะพี่น้องเนาะก็จังใดก็ขอให้พี่น้องทุกทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อก็ฝากถึงท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและก็สิให้อาจารย์เพิ่นให้เบอร์โทรไปแอดไลน์ทักหาได้เลยเนาะก็อันนี้คือเฮาก็สามารถเข้าไปเอาแนวทางแบบฟรีๆทางไลน์กลุ่มเฮาได้เลยเด้อก็เฮาบ่ได้เสียค่าเข้ากลุ่มใดๆทั้งนั้นเด้อถ้าบอกว่า ต้องเสียค่าเข้ากลุ่มเนาะก็คือว่าบ่แม่นของกลุ่มของเฮาสองคนแล้วเนาะก็คือฝากนำพี่นำน้องแน่เนาะก็เข้ามาเอาแนวทางแบบแบ่งปันแนวทางให้ซึ่งกันและกันก็ อันนี้เนาะเฮาก็ให้แบบ เอิ้นจั่งใดให้ด้วยใจแล้วก็ ขอให้ทุกทุกท่านที่เข้ามาเนาะเฮงๆปังๆแล้วก็ขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้ มีแต่ความสุขสมหวังออกไปเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากถึงท่านที่เข้ามา ติดตามมาชมคลิปของหวานใจครั้งแรกเนาะก็ อยากเข้าไป บ่มีที่จะซื้อจะจิ้มแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวหวานใจก็สิปักหมุดให้ก็อันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าทางร้านเพิ่นจะจัดโปรเนาะสำหรับว่ามาจากช่องคลิปของหวานใจเนาะเพิ่นก็ บอกว่ามาจากคลิปหวยของหวานใจแล้วก็เพิ่นก็สิให้เครดิตพิเศษก็คือซื้อครบ100บาทขึ้นไปเนาะก็สิได้เครดิตพิเศษ50บาทไปเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะก็เข้าไปอุดหนุนร้านเพิ่นได้เด้อเนาะก็คือร้านทรัพย์ร่ำรวยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นร้านของน้องสายอาจารย์อีกร้านหนึ่งเด้อแล้วก็ ขอให้ทุกทุกท่านจงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อขอให้แตกทั้งสี่หน่วยแล้วก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะขอให้ท่านโชคดี